เป็นยังไงบ้างวันใหม่ ไปดิสนีย์ไหม ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ ไปออกเดิน
พักก่อนดิ
ไม่พักแล้วเร็วจะถึงแล้วจะถึงตึกแล้ว เร็ว มาเข้ามาในร่ม
คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่มักจะสาดโมเมนต์ออกมาให้ FC แฟนคลับได้เห็นกันในทุกๆวันค่ะสำหรับครอบครัวฉัตรบริรักษ์ซึ่งล่าสุดเนี่ยพี่ชายคนโตนะคะอย่างเฮียบอยก็แท็กทีมน้องๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเฮียนองเฮียพัดแล้วก็น้องวันใหม่รวมถึงแฟนสาวของเฮียบอยอย่างเฟนะคะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นด้วยกันคุณผู้ชมก็ตามคลิปนะคะที่เราได้เปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันไปคุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าช็อตนี้เนี่ยเอ็นดูเอ็นดูน้องวันใหม่เอามากๆจริงๆเฮียเฮียนะคะพาน้องสาวเนี่ยไปเที่ยวดิสนีย์แต่ดูเหมือนว่าอากาศเนี่ยจะร้อนเอามากๆเลยแหละเห็นเหงื่อของน้องวันใหม่คุณผู้ชมไหลโซกกันเลยนะคะโอ้โหเอ็นดูจริงๆนะคะ FC แฟนคลับเมื่อเห็นช็อตนี้ของน้องวันใหม่แต่ก็ไม่วายคุณผู้ชมคะมีชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ของเฮียนองที่ได้เผยออกมาในช่องทางโซเชียล feel ประมาณว่าอยากจะให้น้องวันใหม่เนี่ยยิ้มให้มากขึ้นซึ่งชาวเน็ตคนนี้นะคะก็คอมเมนต์บอกนะคะว่ายิ้มให้มากขึ้นนะวันนี้แม่กำลังมองคุณอยู่จากบนสวรรค์ยิ้มให้มากขึ้นนะวันใหม่ซึ่งก็มี FC แฟนคลับคนอื่นๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับนะคะในทันทีบอกค่ะว่าอากาศร้อนค่ะไม่ต้องยิ้มตลอดก็ได้นะคะคุณแม่เข้าใจอยู่ค่ะไม่ยิ้มก็ไม่ใช่ไม่มีความสุขนะคะยิ้มยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้หรอกทั้งร้อนทั้งเหนื่อยร้อนขนาดนั้นใครจะยิ้มได้ตลอดนะคะแม่เขาไม่ว่าหรอกมั้งบางอย่างนะคะพี่ๆเนี่ยเขาลงให้ดูโมเมนต์น้องเขาเราอย่าไปวุ่นวายกับเขามากนะคะร้อนจนเสื้อมีแต่เหงื่อจะมาให้ยิ้มหัวเราะอะไรมากมายเข้าใจน้องนะน้องกำลังเศร้าอยู่จะให้น้องยิ้มร่าเริงยังไงนะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีอีกหลายตอนหลายคอมเมนต์นะคะจากชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ถกกันสนั่นจริงๆแต่ก็เอาจริงๆเนี่ยคลิปนี้ไม่มีอะไรคุณผู้ชมค่ะคือพี่ชายเนี่ยเผยโมเมนต์น้องสาวนะคะออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ดูได้ชมกันก็เท่านั้นอีกอย่างอากาศมันก็ร้อนนะคะก็อาจจะไม่สามารถยิ้มได้การที่ใครนะคะจะเข้าไปคอมเมนต์อะไรเนี่ยเราจะต้องใช้วิจารณญาณนะคะในการเข้าไปคอมเมนต์กันด้วยคุณผู้ชมแต่ว่าบอกเลยนะคะว่าโมเมนต์นี้เนี่ยเมื่อ FC แฟนคลับนะคะได้เห็นต่างก็ใจฟูกันหนักมากเพราะว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยต่างก็ติดตามโมเมนต์ของน้องวันใหม่กันอย่างมากมายอะยังไงเดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์ความน่ารักน่ารักนี้ของน้องกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันใหม่ ไปดิสนีย์ไหม ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ ไปออกเดิน
พักก่อนดิ
ไม่พักแล้วเร็วจะถึงแล้วจะถึงตึกแล้ว เร็ว มาเข้ามาในร่ม
ระวังนั่งนะ
หันคิว
แบบเนี้ย ไปไหวไหม
ดิสนีย์
ฮะ สุดๆเลยอะ
ร้อนมาก ถึงแล้ววันใหม่ ถึงจนได้
อยากจะลงไปนอน
อะไรนะ
อยากจะลงไปนอน
ยังวันต้องอยู่ในห้างเท่านั้น หลังเปียกเลย เอ๊ะเก็บรู